ราศีตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไร สวัสดีคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออนุญาตเปิดดวง สิ่งที่ดีรับไปสิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่านใช้วิจารณญาณ ราศีตุลในช่วงนี้เป็นอย่างไร โอ้การงานระมัดระวังอารมณ์นะคะ ระวังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานคนรอบตัว อย่าเพิ่งอยากเปลี่ยนงาน ถ้าเปลี่ยนงานทุกอย่างพังทุกอย่างล่มให้ใจเย็นๆ มีสติ ระงับอารมณ์ตัวเองให้ได้ให้มากกว่านี้นะคะ ยังไม่ใช่จุดที่คุณจะระเบิดได้ ไม่ใช่จุดที่คุณจะ โวยวายได้อะตอนนี้ต้องเงียบต้องนิ่งเท่านั้นต้องอดทน การเงินโดยรวมไม่ได้มีปัญหานะ หรือถึงคุณมีปัญหาคุณก็ขอความช่วยเหลือจากคนรักจากแฟนนะได้ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่นะช่วงนี้ก็ให้วางแผนการเงินไว้เผื่อด้วยนะคะ แต่จริงๆมันไม่ได้ติดขัดหรอกแต่ก็เผื่อไว้ แล้วก็ ความรักโดยรวม มันขึ้นว่าไปได้ดีอยู่ที่การกระทำของคุณเองนะ ถ้ามีคู่ก็คือเอาใจใส่ดูแลกันดีความรักก็ไม่ได้มีปัญหา ส่วนคนโสดจะเจอคนที่ถูกใจโดนใจ ไม่เกิน3เดือนนี้จะได้เจอนะ จะเป็นคนที่สามารถแบบอยู่กับคุณเป็นคู่ครองเป็นเนื้อคู่ของคุณได้เลย สุขภาพไม่มีปัญหาโดยรวมสุขภาพแข็งแรงดี แต่แค่ให้ระมัดระวังเรื่องงานนะคะ โดยรวมประมาณนี้ ทำบุญเสริมดวงด้วยการปฏิบัตินะ ปฏิบัติคืออะไร สวดมนต์ นั่งสมาธิ ประมาณนี้นะคะ แล้วจะช่วยส่งเสริมอุปสรรคต่างๆที่มีคุณจะสามารถฝ่าฟันผ่านไปได้ รับคำทำนายฝากกดใจกดติดตาม อยากเช็คดวงเช็คพลังงานส่วนตัว กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ @ID สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ